สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ ฟุดฟิด FOR FUN กันอีกครั้งนะครับ ถ้าเราดูผลตอบแทนนะครับกองทุนหุ้นเนี่ยนับตั้งแต่ต้นปีมาเราจะเห็นกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆสไตล์ก็คือหุ้นกลุ่ม growth นั่นเองนะครับวันนี้ผมเลยได้รับเกียรติจากทางคุณวรุตจากบลจ.วรรณนะครับมาพูดถึงกองที่เรียกว่านักลงทุนก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะถือโอกาสนี้มาย้ำเรื่องรายละเอียดกองทุนนะครับว่าตอนนี้พอร์ตเป็นยังไงยังมีความน่าสนใจหรือไม่นะครับความเสี่ยงอยู่ไหนโอกาสอยู่ตรงไหนนะครับนั่นก็คือกอง ONE-UGG นั่นเองนะครับคุณวรุตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจริงๆอันนี้ก็เรียกว่าเป็นธีมที่นักลงทุนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับหุ้น growth เรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางทั่วโลกที่เริ่มแล้วนะครับแล้วบวกกับว่าผลประกอบการกำไรเนี่ยของหุ้น tech หลายๆตัวหรือหุ้น growth ก็ตามนะครับไม่ใช่ limit อยู่ในแค่ sector tech เดียวเนี่ยก็ออกมาได้ดีกว่าคาดยังอยู่ที่ว่ายังเรียกว่าอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งอยู่วันนี้ก็เลยอยากจะเชิญคุณวรุตมานะครับอัปเดตให้นักลงทุนฟังนะครับว่ากองนี้ที่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นกองที่ ดังมากๆในไทยอยู่แล้วนะครับตัว ONE-UGG ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อยากจะไฮไลท์ส่วนไหนให้นักลงทุนฟังอาจจะให้คุณวรุตเริ่มจากกลยุทธ์ภาพรวมก่อนก็ได้ครับว่ากอง ONE-UGG เนี่ย One Ultimate Global Growth Fund เนี่ยมีกลยุทธ์การลงทุนยังไงครับ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับเวลาที่ให้บลจ.วันมานำเสนอกองทุนนะครับก็ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ตลาดค่อนข้างเคลื่อนไหวผันผวนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปดูตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยตลาดก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะหนึ่งเลยก็คือเรื่องการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางต่างๆซึ่งเริ่มและมีบางธนาคารกลางเริ่มลดดอกเบี้ยไปแล้วนะครับทั้งในฝั่งยุโรปแล้วก็ในฝั่งประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศขนาดเล็กลงมาหน่อยเนี่ยก็มีการปรับดอกเบี้ยนโยบายลงมาแล้วนะครับซึ่งไอ้การปรับดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นในภาพรวมนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยมันจะทำให้สภาพคล่องในตลาดเริ่มดีขึ้น แล้วก็ sentiment ความเชื่อมั่นของตลาดก็เริ่มกลับมามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งทางบลจ.วันเนี่ยก็มองว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางทั่วโลกจะเริ่มเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีนี้นะครับโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยอย่างน้อยนะ1ครั้งในปีนี้ ซึ่งการลดดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้หุ้นในกลุ่มหลายๆกลุ่มเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มหนึ่งที่ทางบลจ.วันยังมองว่าเป็นบวกอยู่ยังมีโอกาสที่จะได้รับแรงหนุนหลักๆจากการลดดอกเบี้ยเนี่ย ก็คือหุ้นในกลุ่มเติบโตที่ขนาดใหญ่ๆที่มีพื้นฐานที่ดีนั่นแหละนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นกลุ่มที่เราลงทุนอยู่ในกองทุนของเรานะครับที่เป็นกองทุน flagship ที่เชียร์มาโดยตลอดนะครับก็คือกองทุนเปิดวันนะครับ Ultimate Global Growth นะครับหรือว่า ONE-UGG นะครับขอเรียกสั้นๆว่าประมาณนี้ละกัน ซึ่ง ถามว่ากลยุทธ์การลงทุนของตัวกองทุนแม่ของเรานะครับตัว Baillie Gifford Worldwide Long Term Global Growth Fund เนี่ย ก็จะเป็นปรัชญาการลงทุนแบบระยะยาวนะครับเลือกลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตได้ดีหลายๆเท่าในช่วง10ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งวิธีการคัดเลือกหุ้นของกองทุนหลักเนี่ยเขาก็จะคัดเลือกหุ้นแบบ bottom up bottom up ก็คือการคัดเลือกหุ้นจากพื้นฐานจริงๆนะครับไม่ได้มาดูสภาวะทางเศรษฐกิจในภาพรวมก่อนนะฮะ ก็จะมีการคัดเลือกหุ้นที่มีความน่าสนใจ สามารถตอบคำถามในเชิงกลยุทธ์ได้ว่าผู้บริหารมีนโยบายในการบริหารบริษัทเป็นยังไงบ้างและผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยมีความได้เปรียบเชิงแข่งขันกับบริษัทอื่นๆมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ทาง กลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนที่เน้นการลงทุนในระยะยาวๆนะครับอาจจะมีหุ้นที่มีขนาดที่ใหญ่เล็กปนๆกันนะครับก็อาจจะมีหุ้นเล็กบางตัวหุ้นใหญ่กับหุ้นกลางเนี่ยเยอะหน่อยนั่นเองนะครับซึ่งในหน้านี้ก็จะบอกว่าลงทุนกลยุทธ์เนี่ยก็จะมีการลงทุนระยะยาวลงทุนทั่วโลกไม่จำกัดประเทศแล้วก็ต้องเป็นหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตมีศักยภาพในการเติบโตได้ดีในระยะยาวนั่นเองครับ ก็จะเป็นกลยุทธ์หลักๆที่ทางบลจ.วรรณนะครับเห็นพ้องต้องกับกองทุนแม่นะว่าเรามองว่าหุ้นในกลุ่มนี้ยังมีโอกาสในการเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถาม10คำถามหลักๆที่กองทุนหลักเขาจะมีการคัดเลือกเข้ามานะสมมุติว่าเขาอยากจะได้หุ้นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆเนี่ยเขาก็จะต้องมีการตอบคำถาม10ข้อนี้ให้ได้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องคณะผู้บริหารมีมุมมองเกี่ยวกับบริษัทยังไงนะครับ หุ้นจะมีโอกาสเติบโตได้ดีไหมนะครับโอกาสทางธุรกิจของมันเป็นยังไงกันบ้างยังมีโอกาสในการเติบโตอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไอ้10คำถามนี้ก็เป็นคำถามเป็นตะแกรงร่อนหุ้นของกองทุนหลักของเรานั่นเองนะครับถ้าเกิดตอบคำถามได้ทั้ง10ข้อนี้ ก็เป็นอันใช้ได้นะเป็นอันมั่นใจนะว่ากองทุนหลักเนี่ยจะเลือกหุ้นเข้ามาในพอร์ตการลงทุนนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลตอบแทนของการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง5ปี10ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับตัวกองทุนหลักเนี่ยทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีมากๆเดี๋ยวจะมีกราฟหนึ่งข้างหลังโชว์นะว่าผลตอบแทนจากการลงทุนในกองทุนหลักเนี่ย10ปีย้อนหลังเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าหน้านี้เนี่ยอยากจะบอกให้ฟังก่อนนะว่าอัตราการเติบโตของรายได้ของกำไรโดยเฉลี่ย ของหุ้นที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยก็เติบโตเป็นเลข2หลักนะครับก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็จะเป็นบริษัทที่มีการลงทุนในการสร้างอนาคตในระยะข้างหน้าด้วยเหมือนกันก็จะเป็น ลักษณะหุ้น หลักๆที่กองทุนแม่นะครับลงทุนอยู่นะครับ ผมขออนุญาตมาที่ดูที่หน้านี้ก่อนนะครับตัวสัดส่วนการลงทุนเนี่ยที่ผมบอกไปว่าเป็นการลงทุนแบบหุ้นเติบโตทั่วโลกเนี่ยจริงๆแล้วเขามีการกระจายประเทศกันเหมือนกันนะครับโดยหุ้นเนี่ยหลักๆประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ตเนี่ยจะอยู่ในสหรัฐอเมริกานะประมาณ 55-56% นะครับ แล้วก็ อื่นๆเนี่ยก็จะมีหุ้นที่อยู่ในยุโรปนะครับอยู่ในเอเชียบางประเทศนะครับแล้วก็อยู่ในลาตินอเมริกาด้วยต้องบอกว่าเป็นพอร์ตที่ค่อนข้างกระจายทั้งในแง่ประเทศแล้วก็ในแง่กลุ่มอุตสาหกรรมด้วยนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยหุ้นหลักๆที่อยู่ในพอร์ตของตัว ONE-UGG เนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่ม2กลุ่มหลักนะครับก็คือกลุ่ม IT เทคโนโลยีนะครับแล้วก็กลุ่ม Consumer Discretionary หรือว่าหุ้นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆพวกแบรนด์เนม Luxury นะต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหุ้นหลักๆที่มีการกระจายการลงทุนอยู่ประมาณ 30% ต่อกลุ่มนะครับแล้วก็ที่เหลืออาจจะมีการกระจายในหลายๆกลุ่มบ้างอย่างเช่นกลุ่มหุ้นอินเทอร์เน็ตนะครับ Communication Service เนี่ยก็เป็นหุ้นพวกFacebook อะไรพวกนี้นะที่มันเป็นหุ้นโซเชียลต่างๆก็จะมีการกระจายตัวลงมาด้วยนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเกี่ยวกับสุขภาพกลุ่มเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีเข้ามาจับกับระบบสุขภาพเนี่ยต่างๆพวก Health Tech MedTech อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันครับคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นการกระจายการลงทุนทั้งในรายประเทศ แล้วก็ในรายอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับซึ่งหุ้นหลักๆเนี่ยที่เห็นใน10ตัวแรกเนี่ยกินน้ำหนักไปประมาณเกือบๆครึ่งพอร์ตเนี่ยประมาณ 46% นะครับโดยรวมๆเนี่ย ก็จะเป็นหุ้นที่กระจายกันอยู่ในสหรัฐอเมริกาในยุโรปแล้วก็ในเอเชียบางประเทศด้วยนะครับหุ้นตัวเบอร์แรกเลยเนี่ยก็คือหุ้น NVIDIA หุ้นผลิตการ์ดจอแล้วก็ชิปที่ใช้สำหรับการประมวลผลขั้นสูงต่างๆ NVIDIA นี้อาจจะทุกคนอาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วหรือว่าอย่าง Amazon ด้วยนะครับอย่าง Moderna นี่ก็ทำวัคซีนโควิดกันไปนะครับก็จะเป็นหุ้นหลักๆที่อยู่ในฝั่งสหรัฐขณะที่ในฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะมีหุ้น ASML ASML เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องที่ใช้ในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ASML เนี่ยเป็นผู้นำในการผลิตเครื่องผลิตชิปของโลกนะครับเป็นบริษัทสัญชาติฮอลแลนด์นะครับก็ถืออยู่ประมาณ 5% เหมือนกันนอกจากหุ้นในกลุ่มยุโรปหุ้นในกลุ่มสหรัฐแล้วเนี่ยก็มีหุ้นในฝั่งเอเชียด้วยอย่างเช่นพินตั๋วตั๋วอันนี้ชื่อก็คือบอกเลยเป็นหุ้นจีนอีคอมเมิร์ซนะครับซึ่งเข้ามาร้อนแรงมากๆแล้วก็อาจจะเข้ามากำลังจะแซงอาลีบาบาแล้วในอนาคตนะครับแล้วก็หุ้นคูแปงครับหุ้นคูแปงเป็นหุ้นอีคอมเมิร์ซของเกาหลีใต้นะครับก็เป็นอีกตัวนึงที่ เป็นน้องใหม่ที่มาแรงแล้วก็เข้ามาในพอร์ตการลงทุนของตัวกองทุนหลักของเราเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโต แล้วก็สามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากผู้เล่นรายเดิมที่อยู่ในตลาดได้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีหุ้นในกลุ่ม Healthcare อย่างเช่น Moderna ที่พูดไปแล้วแล้วก็มี Dexcom นะครับ Dexcom ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นบริษัทอเมริกันนะครับที่ผลิตเกี่ยวกับเครื่องที่ใช้ในการตรวจวัดตัวโรคเบาหวานครับแบบ real time เลยนะครับคนไข้ที่อยากจะรู้เกี่ยวกับปริมาณน้ำตาลในเลือดของตัวเองแบบ real time เนี่ยก็จะสามารถติดเครื่องนี้ไว้กับตรงไหล่หรือว่าตรงท้องหน้าท้องก็ได้นะครับเพื่อให้ระบบเนี่ยประมวลผลว่าตอนนี้ ต้องมีการฉีดตัวยานะครับรักษาเบาหวานหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์อันนึงที่น่าสนใจแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตได้ดีในอนาคตนั่นเองนะครับ10ตัวนี้เป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้มีความคุ้นชินทุกตัวนะแต่ว่าในภาพรวมมันก็เป็นหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตได้ดีแล้วก็เป็นหุ้นที่สามารถนะครับเติบโตได้ในภาวะดอกเบี้ยที่จะเป็นขาลงในช่วงระยะข้างหน้านั่นเองนะครับ
ถ้าเรากลับไปหน้าหุ้นนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า
ครับ
ONE-UGG เนี่ยลงทุนแต่แค่หุ้น Mag 7 หรือเปล่าหรือว่าหุ้นโซเชียลมีเดียอย่างเดียวหรือเปล่าหุ้นอีคอมเมิร์ซอย่างเดียวหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะครับถ้าเราดูตามชื่อหุ้นเนี่ยมีแน่นอนมีอีคอมเมิร์ซจีนก็มีอีคอมเมิร์ซฝั่ง US ก็มี Amazon นั่นเป็นอีคอมเมิร์ซโลกไปแล้วนะครับคงไม่ใช่แค่ US อย่างเดียวแล้วมีทั้งบริษัทผลิตชิปนะครับบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์เพื่อผลิตชิปนะครับมีทั้งบริษัทยาเรียกว่ากระจายไปหลายประเภทธุรกิจนะครับอันนี้อาจจะได้ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้แค่แบบอ๋อโอเคลงทุนเหมือน
ครับ
NASDAQ 100 หรือเปล่าที่ 45% อยู่ในหุ้นแค่7ตัวไม่ใช่นะครับจะมีความกระจายตัวมากกว่าตรงนั้นนะครับเชิญได้เลยครับคุณรุตครับเชิญต่อได้เลยครับ
ครับ ต้องบอกว่านโยบายการลงทุนของกองทุนหลักเนี่ยเขาไม่ได้เน้น sector เทคโนโลยีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะไป track ผลตอบแทนย้อนหลังว่าให้มันตาม NASDAQ เลยเนี่ยอาจจะไม่ตาม เพราะว่าหุ้นในพอร์ตเนี่ยก็จะมีอยู่ในหลายหลายกลุ่มอุตสาหกรรมมากกว่านะเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกองทุนที่มีการกระจายการลงทุนในหลายๆกลุ่มที่ดีกว่าพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่งสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องพื้นฐานของหุ้นในภาพรวมของพอร์ตนะครับกราฟนี้จะเป็นกราฟที่จะแสดงให้เห็นนะครับว่าโอกาสในการเติบโตของหุ้นแต่ละตัวที่อยู่ในพอร์ต10ตัวแรกเนี่ยมีโอกาสในการเติบโตมากน้อยขนาดไหนนะครับ ในเส้นแท่งๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายแท่งหน่อยนะครับแต่ว่า10ตัวนี้เนี่ยก็เป็น10ตัวที่อยู่เป็น top 10 นะครับของพอร์ตการลงทุนนะครับก็จะมีทั้งแท่งที่แสดงถึงการคาดการณ์การเติบโตของรายได้นะครับซึ่งเป็นเส้นแท่งสีส้มตรงนี้ หรือว่าการเติบโตของกำไรต่อหุ้นแท่งสีเทาแท่งถัดมานะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งคือตัว D หาร A ratio ย่อมาจาก debt to asset ratio ก็คือ การก่อหนี้ของบริษัทว่าก่อหนี้ได้เยอะหรือว่าน้อยเมื่อเทียบกับ asset หรือเทียบกับสินทรัพย์ของภาพรวมของบริษัทนั่นเองต้องบอกว่าใน10ตัวแรกตรงนี้เนี่ยอัตราการเติบโตของรายได้กำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ23กับ 14% ตามลำดับขณะที่การก่อหนี้ของบริษัทพวกนี้เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 17% เท่านั้น 17% นี่หมายถึงว่ามีมูลค่าของหนี้ต่อสินทรัพย์ของบริษัทรวมเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือเต็มร้อยบริษัทเนี่ยบริษัทมี asset เต็มร้อยเนี่ยมีหนี้แค่17นะจาก100เพราะฉะนั้นเนี่ย กองทุนหลักเขามองว่าการที่เราลงทุนในหุ้นที่มีการก่อหนี้น้อยๆเนี่ยมันจะเป็นผลดีนะทั้งในแง่การแสวงหาโอกาสในการเติบโตที่ดีกว่าเพราะว่าหุ้นที่มีการก่อหนี้น้อยเนี่ยก็แสดงว่าเขาเนี่ยน่าจะมีเงินสดอยู่ในมือค่อนข้างเยอะ พอเขามีเงินสดอยู่ในมือค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเขาหาโอกาสในการลงทุน ที่เติบโตเยอะๆได้เจอเนี่ยบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะนำเงินสดของตัวเองที่มีอยู่เยอะเนี่ยไปลงทุนได้ดีกว่าการไปกู้เงินนั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเทียบระหว่างบริษัทที่มีหนี้น้อยกับหนี้เยอะอันนี้ก็อาจจะทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่า บริษัท2บริษัทเนี้ยมีโอกาสในการลงทุนต่างกันแน่นอน ในภาวะดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยสูงนะถึงแม้ว่าดอกเบี้ยมันจะลงแล้วก็ตามนะครับ บริษัทที่มีการก่อหนี้น้อยเนี่ยมีโอกาสในการเติบโตได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาก็สามารถใช้เงินสดที่มีอยู่ในมือเนี่ยนำไปลงทุนนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ดีกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็อีกแท่งนึงครับแท่งซ้ายสุดเนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์ upside ก็คือเรานำข้อมูลนะครับมาจาก Bloomberg Consensus นะครับว่านักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยมองว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ย ในอีก12เดือนข้างหน้านะครับจะมีโอกาสเติบโตไปได้ถึง target price เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ upside ของหุ้น10ตัวแรกของ ONE-UGG เนี่ยอยู่ที่ 15% นะนั่นหมายความว่าด้วยพื้นฐานของหุ้นที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ก่อหนี้น้อย แล้วก็มีโอกาสในการเติบโตได้ดีในด้านราคาค่อนข้างเยอะเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้กองทุนหลักเนี่ยมีการซื้อหุ้นเหล่านี้เข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า ผู้จัดการกองทุนหลักเนี่ยเขาไม่ได้มีการซื้อแล้วถือยาวๆแล้วก็ไม่เปลี่ยนตัวเลยนะครับซึ่งตารางเนี้ยก็เป็นตารางที่บอกว่าในแต่ละไตรมาสนะครับผู้จัดการกองทุนหลักเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาเลือกหุ้นเข้ามานะถ้าเกิดหุ้นตัวไหนน่าสนใจเพิ่มขึ้นหรือว่าหุ้นที่มีอยู่แล้วนะครับราคาย่อตัวลงแต่พื้นฐานไม่เปลี่ยนพื้นฐานยังดีอยู่เนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะซื้อหุ้นเข้ามาเพิ่ม ทั้งเพิ่มสัดส่วนแล้วก็เพิ่มหุ้นตัวใหม่ครับขณะเดียวกันในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดเขามองว่าหุ้นตัวไหนเนี่ย โอกาสในการเติบโตน้อยแล้วหรือว่าโอกาสที่จะเห็นหุ้นเติบโต2หลักนะในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยมันมีโอกาสน้อยเนี่ยเขาก็ไม่กลัวนะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตหรือมีการลดสัดส่วนลงไป หรือไม่ถ้าเกิดแย่จริงๆก็ขายหุ้นออกไปเลยก็มีเหมือนกันครับตารางนี้เป็นตารางที่จะบอกว่าในช่วง ไตรมาสแล้วก็2ไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย ทางกองทุนหลักมีการปรับเปลี่ยนหุ้นอยู่พอสมควร มีการซื้อหุ้นเข้ามาประมาณ5ตัวและขายหุ้นออกไป2ตัว สิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆเนี่ยก็คือหุ้น5ตัวที่ซื้อเข้ามาในไตรมาส1แล้วก็ไตรมาสนี้ไตรมาส2เนี่ย จะเป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้คุ้นหูเท่าไหร่นักนะแต่ก็เป็นหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในช่วงท้ายนะครับ แล้วก็หุ้นที่มีการขายไปหลักๆเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในฝั่งประเทศจีน ทั้งหุ้น NIO นะที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเขามองว่ามีการแข่งขันกันทางด้านราคาที่รุนแรงนะครับแล้วก็ NIO เนี่ยยังไม่สามารถที่จะ เปลี่ยน ยอดขายที่มันเยอะๆเนี่ยเป็นกำไรได้ดีในช่วงระยะข้างหน้านะครับ แล้วก็หุ้นอีกตัวหนึ่งที่เขามีการขายออกมาคืออาลีบาบานะครับเพราะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ประเด็นการถูกโจมตีจากทางการจีนนะครับแล้วก็อาลีบาบาเองเนี่ยเริ่มเสียส่วนแบ่งการตลาดไปให้กับ บริษัทอีคอมเมิร์ซเจ้าใหม่ๆอย่างเช่นตัวพินตัวมากขึ้นแล้วเพราะงั้นเนี่ย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าผู้จัดการกองทุนหลักมีการขายหุ้น2ตัวนี้ออกมาทั้งหมดทั้ง 100% เลยทั้ง NIO แล้วก็อาลีบาบานั่นเองครับขณะที่หุ้นที่มีการซื้อขึ้นมาเนี่ยประมาณ5ตัวเนี่ยครับก็จะมีตัว ELF นะครับ Symbotic นะครับแล้วก็จะมีตัว Rivian Moncler แล้วก็ Nu Holding ด้วยนะครับสำหรับในไตรมาสล่าสุดเนี่ยมีการซื้อหุ้นเข้ามาตัวหนึ่งคือ ELF นะครับ ELF เนี่ยย่อมาจาก Eyes Lips แล้วก็ Face นะครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับราคาถูกราคาย่อมเยามากๆในสหรัฐอเมริกานะครับบริษัทนี้ยอดขายถล่มทลายมากๆนะแล้วก็มีลูกค้าจากทุกๆระดับของคนอเมริกันเลยตั้งแต่ระดับที่อาจจะมีพวกนักนิสิตนักศึกษาที่มีเงินไม่ค่อยเยอะไปจนถึง บุคคลที่อาจจะมีรายได้สูงอยู่แล้วเนี่ยแต่เขาชอบที่จะซื้อพวกเครื่องสำอางราคาถูกแต่คุณภาพดีของ ELF เข้ามาเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่กองทุนหลักมีการซื้อหุ้นตัวนี้เข้ามาเพราะว่าเห็นโอกาสในการเติบโตและล่าสุดเนี่ยตัว ELF เนี่ยเป็นบริษัทที่ เป็นตราสินค้าอันดับ3ของอเมริกาครับ สำหรับเครื่องสำอางที่มีราคาถูกนะครับก็เป็นรองแค่ Maybelline กับอีกยี่ห้อนึงผมจำไม่ได้นะแต่ว่าตัว ELF เนี่ยเป็นเบอร์3นะครับของณตอนนี้นะครับ ขณะที่หุ้นที่มีการซื้อเพิ่มเข้ามาในช่วงไตรมาสที่แล้วเนี่ย ก็จะมีอีกหลายตัวเหมือนกันอย่างเช่นตัว Moncler นะครับ Moncler เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง เสื้อผ้าโดยเฉพาะเสื้อผ้าเล่นสกีอันนี้เขาดังมากๆนะครับเป็นบริษัทสัญชาติอิตาเลียนนะครับก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องกันหนาวต่างๆแล้วก็เสื้อผ้าเล่นสกีถ้าเกิดใครบินไปตามต่างประเทศเนี่ยนะครับไม่ต้องไปไหนไกลอยู่ที่สนามบินของไทยเนี่ยก็จะเห็นยี่ห้อเนี้ยอยู่ในช็อปนะครับตรงดิวตี้ฟรีขาออกนะครับเหมือนกันก็เห็นนะตัว Moncler นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็เป็นแบรนด์ที่สามารถจับตลาดทางฝั่งยุโรปได้อย่างเหนียวแน่นนะครับขณะที่หุ้นอื่นอย่างเช่นตัว Rivian แล้วก็ Symbotic ก็เป็นหุ้นอีก2ตัวที่กองทุนหลักมองว่ามีโอกาสในการเติบโตได้ดีอย่างเช่นตัว Rivian เนี่ยเขาเป็นบริษัททำรถยนต์ไฟฟ้านะครับ 100% นะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็น ราคาก็จริงๆก็ไม่ได้แพงกว่า Tesla นะครับแล้วก็ขนาดจะเป็นขนาดค่อนข้างขนาดใหญ่หน่อยเป็น SUV ต่างๆถ้าเกิดดูเผินๆคร่าวๆก็จะ รูปร่างก็จะคล้ายๆกับรถ Land Rover เมื่อก่อนนะครับขณะที่ Symbotic ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสนใจเพราะว่าทำเกี่ยวกับเรื่องแขนกลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ ผลิตแขนกลเพื่อใช้ในการลำเลียงสินค้าภายในโกดังเก็บสินค้านะครับต้องบอกว่า ในสหรัฐเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยเขายังไม่ได้นำหุ่นยนต์เข้ามาใช้ในการจัดเรียงอุปกรณ์หรือสินค้าต่างๆภายในคลังเก็บสินค้ามากนัก แล้วก็ Symbotic เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ให้บริการที่ตอบโจทย์นะครับการพัฒนาของบริษัทต่างๆในอนาคตด้วยเหมือนกัน ขณะที่หุ้นที่อยู่นอกสหรัฐนอกยุโรปที่เขามีการลงทุนก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Nu Holding นะครับ Nu Holding เนี่ยเป็นบริษัททำ digital banking ในบราซิลนะครับ ซึ่งกำลังสร้างส่วนแบ่งการตลาดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มีการเติบโตค่อนข้างดีแล้วก็มีความได้เปรียบในเชิงต้นทุนเพราะว่า แบงก์ธนาคารของในฝั่งลาตินเนี่ยส่วนใหญ่ครับเป็นธนาคารที่ก็เป็นธนาคารแบบดั้งเดิมนั่นแหละไม่ค่อยมี digital bank เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Nu Holding ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ให้บริการ digital banking ในลาตินอเมริกาซึ่งเป็นภูมิภาคหนึ่งที่ประชากรเยอะมาก แล้วก็ยังมีความเหลื่อมล้ำทางด้านแบบรายได้และการบริการทางด้านการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ Nu Holding ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ มีโอกาสในการเติบโตและก็ Baillie Gifford Worldwide Long Term Global Growth ซื้อเข้ามาในช่วงไตรมาส1นั่นเองนะครับ ขณะที่หุ้นที่อาจจะมีการขายออกไปในช่วงไตรมาส1เนี่ย ก็จะเป็นหุ้นของจีนนะครับเพราะว่าทาง Baillie Gifford มองว่าประเทศจีนเนี่ยเศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับและเขาก็มองว่าหุ้นบริษัทในจีนบางบริษัทเนี่ยมีความน่าสนใจลดลง บางบริษัทไม่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งที่อยู่ในตลาดได้อย่างเช่น Nio อย่างเช่น Alibaba ที่เริ่มเสียส่วนแบ่งการตลาดเข้าไปให้กับบริษัทอีคอมเมิร์ซอื่นๆแล้วนะครับก็มีการขายหุ้น2ตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำนะครับก็คือการที่ผู้จัดการกองทุนหลักเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตค่อนข้างดี มีการปรับเปลี่ยนพอร์ตอย่างค่อนข้าง active มากๆและมองว่าหุ้นตัวไหนที่ไม่มีอนาคตแล้วหรือว่ามีโอกาสในการเติบโตน้อยเนี่ยเขาก็ไม่กลัวนะที่จะปรับพอร์ตออกไปเพื่อซื้อหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตได้ดีในอนาคตเข้ามาแทน นั่นเองนะครับก็หลักๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นการอัปเดตพอร์ตคร่าวๆนะครับส่วนผลตอบแทนย้อนหลังในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างโอเคทีเดียวนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่ม Growth และก็ตัว ONE-UGG ของเรานะครับตัว ONE-UGG เนี่ย year to date ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยบวกขึ้นมา 9.8% ถ้าเกิดดูณปัจจุบันเลยนะครับในวันที่10นะครับมิถุนาเนี่ย year to date เนี่ยกองทุนของเรานะครับบวกขึ้นมา 12.7% แล้วนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้ในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนของเราเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ 20.6% ครับ ก็เป็นภาพที่สะท้อนว่าค่อนข้างดีนะในแง่การเติบโตแล้วก็พื้นฐาน
ครับ
ทางแต่ละตัวของหุ้นที่ น่าจะสอดคล้องไปกับการตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นของโลกได้ครับ
ครับเรียกว่าถ้าเราดูอาจจะบางทีถ้าเราดูแค่ช่วง1ปีเนี่ยหรือว่าปีกว่าๆ2ปีบางทีเราอาจจะเห็นว่ากองทุนมันดูมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูทั้ง
ครับ
cycle เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ากอง ONE-UGG ที่เป็นกองแม่ก็คือ Baillie Gifford Long Term Global Growth เนี่ย จริงๆแล้วมี performance ที่เรียกว่าถ้าเราเทียบกับกลุ่ม growth กองทุน growth ที่ขายในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่า performance ระยะยาวเนี่ย top เลยนะครับแค่ว่าระยะสั้นๆเนื่องจาก ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็นหุ้นกลุ่ม growth เนี่ยจะมีความผันผวน เยอะกว่า กองทุนบางประเภทแต่ว่าถ้าเราอยู่ระยะกลางระยะยาวเนี่ย จริงๆผลตอบแทนก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกองตัว ONE-UGG ครับแล้วก็อย่างเช่นที่คุณวรุตบอก year to date ก็บวกมา 12 2-3%
12%
ครับก็
ใช่ครับ
เรียกว่าก็ผลตอบแทน ปีนี้ก็ยังเป็นเรียกว่า ทำได้ดีอยู่นะครับก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่เหมาะนะครับที่นักลงทุนเนี่ย สมมุติว่ามีพวก กองที่อาจจะความผันผวนต่ำอยู่แล้วนะครับการที่ผสมกอง growth อย่างเช่น ONE-UGG เข้าไปเนี่ย มันจะช่วยให้เรียกว่าพอร์ตเราสามารถ perform ได้ในทุก cycle นะครับในทุกเรียกว่าบางทีตลาดอาจ จะ ชอบหุ้น growth มากกว่าหุ้นที่เรียกว่าค่อนข้าง conservative กองนี้ก็จะเป็นกองที่มาช่วยเหลือพอร์ตเราได้ในช่วงเวลานั้นนะครับคุณวรุตเชิญต่อได้เลยครับ
ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับนอกจากเรื่องการเติบโตของหุ้นที่ค่อนข้างดีเนี่ย ในภาพกราฟนี้นะครับก็จะบอกว่าผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ ในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนหลักนะครับ Baillie Gifford เนี่ยทำผลตอบแทนได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณ 14% กว่าๆต่อปีนะครับซึ่งถ้าเกิดดูตรงกราฟสีฟ้าอ่อนๆตรงนี้ก็จะเห็นว่าอาจจะมีบางปีเหมือนกันที่กองทุนปรับตัวลดลงค่อนข้างหนักนะครับก็คือช่วงปี 2022 นะครับซึ่งเป็นปีที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นนะครับซึ่งตอนช่วงนั้นเนี่ย หุ้นกลุ่มโกรทก็เป็นหุ้นกลุ่มนึงที่ลงมาค่อนข้างหนักเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเกิดดูหลังจากนั้นแล้วเนี่ยในช่วงปี 2023 เป็นต้นมาเนี่ยจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวกลับมาของหุ้นได้นะครับ สำหรับการลงทุนในระยะยาวเนี่ยแน่นอนความผันผวนของกองทุนแบบหุ้นโกรทเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรื่องการลดดอกเบี้ยปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหลักๆที่จะกระทบกับราคาหุ้นโกรทนะครับแต่อยากให้มองว่าการลงทุนในหุ้นในกลุ่มเติบโตเนี่ยในระยะยาวในโดยเฉลี่ยเนี่ย ก็ยังสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดหุ้นโลกในภาพรวมนะครับกราฟนี้เป็นกราฟที่บอกว่าผลตอบแทนของกองทุนหลักเนี่ยอยู่ประมาณ 14.8% โดยเฉลี่ยต่อปีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกับหุ้นโลกที่เป็น MSCI All Country World Index ครับที่เป็นบรรทัดล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าผลตอบแทนเฉลี่ย 10 ปีย้อนหลังในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย อยู่เฉลี่ยประมาณ 8.4% เท่านั้นเองนะครับสำหรับความผันผวนที่เยอะของหุ้นในกลุ่ม growth เนี่ยมันก็ทดแทนมาด้วยความ ผลตอบแทนที่ดีขึ้นเฉลี่ยต่อปีเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกองทุนหนึ่งที่เรายังแนะนำนะครับในการเข้ามากระจายการลงทุนของพอร์ตนะถ้าเกิดว่าพอร์ตของนักลงทุนท่านไหนเนี่ยมี หุ้นในกลุ่ม defensive เยอะ มีพวกหุ้นวัฏจักรเยอะๆเนี่ยครับการ เจียดเงินบางส่วนมาในหุ้นกลุ่ม growth เนี่ยมันก็จะช่วยสร้างโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับในแง่การเติบโตระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นขอเป็นทางเลือกสำหรับการลงทุนของนักลงทุนทุกๆท่านละกันนะครับว่ากองทุนตัว One Ultimate Global Growth ของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่มี performance ที่ดี และก็มีโอกาสในการเติบโตได้ดีในระยะยาวครับ
ครับคือเราไม่ได้บอกว่าทั้งพอร์ตเนี่ยควรจะถือแค่ ONE-UGG อย่างเดียวนะครับอย่างที่คุณวรุษบอกเนี่ยก็คือว่า ถ้าเราใช้ ONE-UGG เป็นตัวแทนของหุ้นกลุ่ม growth ละกัน ผลตอบแทนระยะยาวเนี่ยถ้ากูกองแม่นะครับเนื่องจากอันนี้น่าจะเป็น10ปีนะครับกองลูกอาจจะไม่ถึงยังไม่ถึงอยู่ที่ปีละเกือบ 15% ก็ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ outperform ตัวหุ้นโลกคือ MSCI ACWI เนี่ยได้เกือบ2เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับในช่วง ถ้าเราดูผลตอบแทนในช่วง10ปีย้อนหลังดังนั้นพอเราดู full cycle เนี่ยมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับผ่านทั้งช่วงดอกเบี้ย ต่ำดอกเบี้ยสูง recession น้ำมันถูกมันแพง อันนี้นี่แหละครับจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้นักลงทุนบอกว่าโอเคกองนี้เนี่ยเรียกว่าผ่านเรียกว่าเหตุการณ์กับทุกเหตุการณ์มาแล้วแหละก็สามารถเข้ามาใช้เป็นตัวแทนของหุ้นกลุ่ม growth ในพอร์ตได้นะครับโดยเป็น ตัวแทนที่อาจจะเป็นกอง growth ที่มีการบริหารอย่าง active นะครับครับ จริงๆวันนี้ก็ได้ข้อมูลค่อนข้างครบนะครับคุณวรุษแต่ก่อนจบรายการเนี่ยผมอยากให้คุณวรุษทวนนิดนึงว่ากอง ONE-UGG เนี่ยนอกจากคลาสธรรมดาแล้วเป็นคลาส accumulate นะครับมีคลาสการลงทุนประเภทอื่นด้วยไหมแล้วก็สำหรับ ตรงบลจ.วันเนี่ยกลยุทธ์การป้องกันความเสี่ยงค่าเงินสำหรับกอง ONE-UGG เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับกองทุน One Ultimate Global Growth เนี่ยนะครับทางบลจ.วันเนี่ยมีกองทุนด้วยกันประมาณ3คลาสนะครับสำหรับกองทุนของเราเนี่ยมีคลาส IA ที่เป็นแบบรายย่อยนะครับแล้วก็มีคลาสที่เป็นSuper Saving Fund ด้วย SSF นะครับก็มีนะครับก็คือจะเป็นตัว 1UG-A SSF เขียนติดกันนะครับ แล้วก็กองทุนของเรามีทั้ง ฟอร์มที่เป็นแบบ RMF ด้วยเหมือนกันนะครับเป็น Retirement Mutual Fund นะครับ ซึ่งก็สามารถลงทุนที่เป็นแบบลดหย่อนภาษีได้ทั้งแบบ SSF แล้วก็ RMF ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับผู้ลงทุนที่อาจจะเป็นผู้ลงทุนที่เป็นแบบนิติบุคคลนะครับก็มีอีกคลาสนึงที่เป็นคลาส IA ด้วยเหมือนกันนะครับโดยสรุปมีด้วยกัน4คลาสนะครับคลาส RA สำหรับนักลงทุนทั่วไปรายย่อยคลาส IA สำหรับนิติบุคคลนะครับคลาส ASSF สำหรับ Super Saving Fund แล้วก็ RMF นะครับสำหรับ เพื่อการเกษียณระยะยาวนะครับก็จะมีด้วยกันประมาณ4คลาสตรงนี้นะครับ
ครับเรียกว่ามีครบเลยนะครับให้นักลงทุนเลือกได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนโยบายเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินของ Fund Manager นะครับทางบลจ.วรรณเนี่ยโดย ภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบตามดุลยพินิจซึ่งกองทุน ONE-UGG ก็เป็นตามดุลยพินิจเช่นกันนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ 85.6% โดยประมาณก็ต้องบอกว่าเกือบเต็มกองจริงๆก็ไม่เต็มกอง 100% หรอกแต่ว่าก็มีส่วนที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขา มีรูมอยู่บ้างบางส่วนนะครับแต่ว่าในภาพรวมโดยปกติแล้วเนี่ยทางบลจ.ของเรานะครับก็จะมีการป้องกันความเสี่ยงไม่ต่ำกว่า 85% อยู่แล้วนะครับก็เป็นการป้องกันความเสี่ยงเพราะเราเชื่อว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้ผู้ลงทุนมาต้องมาแบกรับความเสี่ยงด้านค่าเงินไม่ต้องมาเก็งกันว่าเดี๋ยวบาทจะอ่อนเดี๋ยวบาทจะแข็งอะไรนะครับผู้จัดการก็เลยมีการทำตัวสัญญาป้องกันความเสี่ยงไว้เนี่ยประมาณเกือบเต็มพอร์ตประมาณ 80-90% ครับ
ครับเรียกว่าเราอยากได้ผลตอบแทนจากหุ้นที่ลงทุนนะไม่ได้อยากจะได้จากดอลลาร์บาท
ไม่อยากได้ตรง
movement ของ
ค่าเงินตรงนั้นมาด้วยใช่ครับใช่ครับ
ครับครับก็จริงๆก็เข้าสู่ช่วงท้ายรายการแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจ ลงทุนนะครับกอง ONE-UGG One Global Growth เนี่ยสามารถติดต่อธนาคาร CIMB ไทยได้ทุกสาขานะครับหรือไม่ก็เป็นแฟนเพจกับทาง CIMB Thai Bank นะครับ Facebook Page ชื่อว่า WealthAdvisorybyCIMBTHAIBank ส่วนวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณวรุตจากบลจ.วันมากๆนะครับที่ให้มาให้ อัปเดตกองทุน Growth ที่เรียกว่าผลตอบแทนระยะยาวก็ดีนะครับและ year to date ผลตอบแทนก็ทำได้ดีอยู่ สำหรับกอง ONE-UGG นะครับกองลงทุนกองแม่ชื่อว่า Baillie Gifford Long Term Global Growth Fund นะครับแล้วถ้ามีโอกาสครั้งหน้าอาจจะเชิญคุณวรุตมาพูดถึงผลิตภัณฑ์การลงทุนของทางวันเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณคุณวรุตจากบลจ.วันมากครับสวัสดีครับ
ยินดีมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ